ครับการสวัสดี FC ทุกท่านครับผ่านช่องทางกวางชนคนลังพันนะครับวันนี้ผมมาปิดบอลตี หนองบัวแดงนะครับวันนี้มาบ้านป่าวิทย์ครับเนี่ยครับชมรมนี่เลยครับ จะโลมาถึง ติดกูแล้วครับนี่ ไอ้หนุ่ยจะพันกระตุ้นกวางก่อนแค่นั้นแหละ พันอ้อยพันไปพันอย่างก้อนมันน่ะ
โอ้ยมันดังป่ะ
<laughs> มันไม่เกี่ยวอย่างสั้นจัดแก้มนอกอ่ะ เท่ก็ได้เหรอ ห่างปุ่นหน่อย ห่างปุ่นหน่อย นี่แบบไปอ่ะ นะครับมือพันเข้ามาพอดีครับ
เอาวะ เออเมา กำลังปล่อยกันนี่
ลังปล่อย
ก้อนหมื่นนะ
ขาลังพอดีฮะอันไหน
สวิตเสมอเนี่ยมั้ย
แปด
เอาอร่อย
พอแล้วพอแล้วนี่เปิดแบบไปอ่ะ มันไปอย่างเนาะ
มาขามา
โอ้ยเว้ย
ได้คำอ่ะได้คำอ่ะ
ได้
ได้เถลิดแก้มนะ
แปดเหมือนเดิมแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ลงมา ลงมาเลยดิ
คำ
เอาว่ากองไม้นี่ตักฝักก็ชอบ
เอ้ย
คือเขามีแห้งนี่
ได้คามแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ซ้อมได้หรอ
ได้เดี๋ยว
ได้แล้วกี่คำแล้ว
กี้คามก่อน
ตามละ
สักครั้งเลย
ขามกี่ยกเหรอ
ตามยกเหรอ
กี้ยกตะแกรงตะแงงกันหรอ
เขาเท่าหรือเปิด
ไปละตัวนี้ท่าพิเศษกันละ
เท่าหรือเปิดไง หน้ามันดีหน่อย ฮะ
เออลึกเลย
นี่บาดเจ็บแล้วป่ะเท่าแล้วป่ะ
<laughs> เท่ากัน
ไม่เท่าวะ นี่บาดเจ็บแล้วมัดบานักแล้ว
เดี๋ยวไปหมอบการนี่เปิ้ล
จะปลดก็เสียได้เลยกัน
มาเสี่ยงตังค์ไงฮะ
จน550อยู่จะโพส
สอง
อันนี้สอง รุ่นยกอ่ะ
ขามาหานี่มันได้ซอดีสักกำไหม ขอให้บอลมันคำนักอย่า
ไอ้ยังได้โจรนั้นความจะกับมาอันเข้ากันนึง
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ล่างล้นกวางจะกินบ้างเดียวท่าเลย
หน้ามันดีกว่าแต่
แหม ได้ดีมะ เขาเดินเนี่ยมาจ้างเลยนี่
ขาหลังบดีอ่ะ
ตั้งติ๊กติ๊กติ๊ก
สอนมวยหน่อยสอนมวยหน่อยโอ้
ขนาดขาบดีนะ
สอนมวยกันเลยเออ
สอนมวยหน่อย
เนี่ยชัวแล้วขาหลังได้เกาะ
สอนมวยหน่อยสอนมวยหน่อยไป
ส่วนนี้เอานี่เอาว่าสอนมวยอะ ล่าง
สอนมวยกองไม้หน่อยเขากองเท่า น้องยานแล้วก็หานี่
โดนแล้ว
บีบ
มันก็ยังเตียวอยู่นะ
โดนแล้ว โดนแล้ว
มันก็ยังวุ้ยอยู่นะ
ถ้าขาหลังมันก็ได้ไปเร็วนั้นนี่
ก้อนยาวดิเอาขาสองก้อนยาวครับ
บีบ
เอาขาสองก้อนยาวครับ
นิ่มไปแอบเดี๋ยวนะ
ไปเลยลูก
ขาหลังนี่สำคัญที่สุดนะ
ขาหลังมาดี
วายเรียบร้อย
มันมีแฮงอ่ะ
วาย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 เอา
ร่างเล่นไปเปิดการ์ด
อันกวางไหน
เอา
กวางนะ
ต่อ
เอา
ถ้าบอกว่าเขาเตียงนี่มาเสียเขา
เอาหนึ่ง
มาเจ้ากับเจ้ากันเนาะ
สามสี่ห้าปล่อย ปึ๊บหนึ่ง
เอาละกันนี่หนีไปแล้ว หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เอา
ยำยบกันนี่ยำยบ
ตาย
เบียร์นะครับ อ๋อมากินครับมาร่วม
หน้าก็แก้มดี
เก็บเลยไปแล้ว สอง
จากแดงมรณะอ่ะ
โคกสักวัน
โยนดีๆสวนออกไป
นี่กัน ไม่หัน เดียวหล่อนนะ บิดออกหน้าสื่อแล้ว ถามเด้อนะ
เอาหนึ่ง สอง
อ้าว
สาม
ใจความเก่า
สี่
ใจความเก่า ใจความเก่าหน่อย
โดนหนีบคืนแล้วครับ
ใจความเก่าหน่อย
โอ้ยจะถอนแล้วบานั่นเอาไปเปรียบเอาไปฝากไอ้โจ๊บเสร็จ
ผมก็จะโยกปิ๊ก
ไอ้โจ๊บ เอามาเปรียบกันแล้วก็เขาไงเขาม้อน เขาเสียเขา6-1เนาะหมดเนาะแล้วหัวสูงแล้วเขา6-0 2-4ทำไหนดีลุงเนี่ยที่เขาเนี่ยนะแล้วเขา2-5นอกอยู่ บานั่นดีเป็นแมงเลี้ยงนะ แล้วนอกบนจะได้
ก็โยน
เดี๋ยวโจรนะจะมีลูกนี่
สวนออกหน้าเสือละ
หันหน้าหน้ามานั่นตีขามไปได้ว่ะเขาปล่อยเขาหนีบข้างเลยนะ
ได้ดีข้างในหัวกระทำวะนั่น
ที่ว่าดักปิ้งเนี่ย
โอ้
ลาบป้อมลาบนะ เสียแห้งนะนี่หัวแข็งเนาะ
กั้นเอาใหญ่มันถอยเลย มันโดนกีบ
โอ้ลอยหนี
โดนกีบก็มี
รู้ละรู้ละ
นี่เจ็บ
โดนกีบอ่ะ
รุดละรุดละ
เกมเนาะ
เดี๋ยวดีไปไหม
นี่มัน
นี่แบบนี้ละ
ขาไปดีเว้ย
นอยานป่ะ
โอ้นี่ใบยูเหมือนกันเนาะ
บีบอันเนี้ยมาแมงไม้เนี่ยอย่าบีบพอ ปึ๊ก
นอมันแบบนี่เนาะ ยา
ปึ๊ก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 
ถอยไป
นี่พี่ก็ได้ เออเว้ยนี่ตีแขนกันแล้ว
นอยาน
อันนี้เมากำลังใจครับ
เตือนนี่มันน่าผ่านนะดอกเจีย นายโห่แล้วเนาะ
ก็เปิดแข็ง
โม่โหอยู่ฮะ
นี่ครับเนี่ยไอ้บอลนะครับโม่เก่งกันดีนักครับนี่
เชี่ย เปลี่ยนถ้าเปลี่ยน
แดงมรณะได้หนีบแล้วครับ
มาแจกนะโต๊ะเลย ได้กินสักตา
เล่นเวียนเทียนนี่
ผมได้700อ่ะ คิดได้หลายพันน่ะ
เอาไหมเอาไหมนั่นนี่ไหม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 
คิดได้ 2-3 พัน
ต้องอยู่ที่คนแจกไง ถ้า
นี่ไหมนี่เจ็บ
หัวเบี้ยถ้าหัวเบี้ยใจเสียมันเอาหัวเบี้ยออกหมดเลย
อันนี้เจ็บ
เปลี่ยนหัวเบี้ยออกเลยตลอดทุกข้างนะเบี้ยใจกิน
ลูกใจ เอาละเป็นได้นั่นเป็นได้นั่น
กลางเกิน
สึงแล้วเหรอ สึงลูกสึงแล้ว
น้องบอกนี่แล้ว
น้องป่าแล้ว
น้องมา
น้องป่าแล้ว
ปล่อยก้าโอ้
น้องป่าแล้ว น้องป่าแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
น้องบอกนี่แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ได้เงินมา หมดแห้งเลยอะกองเข้า
ผมจะได้40
ปล่อยไหมครับปล่อยไหม
ยกเอกกระบะ กินเขายากก็กิน
เอาไปเลยครับแจ๊ครับ
นี่แมมนี่แมม
แจ๊กวางเกมไข่โจ้แน่
นี่แมม
กินเขาบนลง
นี่แมม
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 เรียบร้อย
นี่แมม
เรียบร้อย
นี่แมม โอ้ยเนาะ
เฮ้ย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 
แข้งขามา
มาเท่าหมดอายุงานแล้วก็บ่า หมดอายุการจ้างงาน
อย่างประมวลแล้วเริ่มมีอากาศแล้ว
หมดอายุการจ้างงานแล้วก็ มันยังเตียวอยู่เขาเลยเอามา
มาได้มาได้ถอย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 
ได้
จ้างมวยแล้วป่ะ
ไป
ขาไม่สู้ได้ ไอ้
ไอ้
บีบคอบีบคอ
นี่พ่อ
บีบคอ
นี่พ่อนี่แต่เลยลอกแข้งลอกขาแล้วแข้งลอกขาแล้ว อากาศนอกแล้ว จ้าแล้วจ้าแล้ว
ไอ้บีบคอบีบคอบีบคอ
มาได้ เนี่ย
ไม่ได้
นี่แจงแล้ว
ถอยถอยถอย
มีอย่างกว่าแล้วลูกนีบนะนี่เด้อกว่าแล้วมาแห้งแล้ว
หลังงอนใหญ่เลย
มาแห้งแล้วมาแห้งแล้ว
ไอ้บีบคอบีบคอ
อย่าอันตรายนะน้องนี่นะ อันตรายเด้อ
มันได้
กำได้ดี
ได้
ได้เดี๋ยว
เอาแล้ว
ไอเตียวใน มาจนตัวหน่อย
ขามละ
ถามอยู่ครับ
ขามกันแล้วครับกี่โล
น้อย
ข้ามแบบเป็นข้ามเฮ้ยข้ามพ่อแพ้พ่อแพ้ความสมหัวแหละ
ขามก็ขามไปเลยอ่ะขามแน่นๆเลย
มันถอยอ่ะมันจับออกอ่ะ
ได้
ได้
เอ้ยเข้าไป
เข้าไปเลยเข้าไป
เข้าไปเลย
แหงมันสู้แหงแป้เหรอ
ท่านี่หมอท่านี่หมอ
แหงแป้เหรอ
มาได้
เจ๊ขามา
อยู่ตัวเดียว
โอ้อยู่ตัวเดียวจะได้ใจแหงนักมานี่
เอ๊ะเล่าไปให้แล้วเขาเรียกอะไรเราได้
ผมอยากให้เกมมากขนาด โอ้เข้าทางนั่นนะเนี่ยป่ะ ป่ะ
เนี่ยขามันดีอ่ะเนี่ย
บีบคอโอ้มันปล่อยมาเฮ้ยฟังเลยนะ
เฮ้ย
แตงแตง
เนี่ย
โอ้ยเต็ม
โอ้ขาหน้ากูเห็น
นี่ไปเจ็บนี่ไปเจ็บนี่ไปเจ็บ
โดนนี่บิดกล้องไปทางปุ่นนี่
เจ็บเจ็บเจ็บจียูอ่ะนี่จียูอ่ะนี่เลยเนี่ยโหตัวไหนกว่าผม
นี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่นี่โอ้นี่เลยนี่นี่เลย
นี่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 
บ๊อบได้หนูน้อยอ่ะมันก็ได้อย่างเงี้ย
เตะลงก่อนว่ะ
ทิ้งตัวทิ้งตัวมันยานแล้วมันกัน
เก่ง
เก่ง
มันนี่มัน
จะได้ใส่น้ำพันลูกพี่ใส่
นั่น
นั่นไปหันก้นใส่เปิ้ลหยังบินก้นใส่เปิ้ลครับหุ่มรอยลังครับ ซ่อมวิ่งหนึ่งรอบ
ดำเนี่ย
1 2 3 4มีเกียรตินะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาจนวันนี้นะครับ
เอาไว้
ผู้หมวดเด่นบริจาคมาสำหรับ
ข้ามมันเลย
อย่าไปเรียกโอ้ยบิ๊กคอแข็ง
เบียร์หนึ่งลังเบียร์แจกอยู่นะครับ
หอยซุปงามๆสักกำ
เป็นแคนเนี่ยเป็นกระป๋อง
แก้มันดี
3 ลัง3 กระป๋องไอ้3บริษัท
หอยซุป
ตึงจ้างตึงอย่างวดนะครับนี่
มันจึงหนีบลายแน่นอน
หนีบลายได้เจ็บด้วย
โอ้ชัวร์อร่อย
เซ็นไว้หมดแล้วเดี๋ยวไปจ่ายทีหลัง
นี่ป่ะเต็มคอป่ะ
เจ็บกว่าเด็กกันรุดแล้ว
มายานได้ยานเอา
จิตติด
เดิน
ถอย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 
เมื่อเจ้าไปโรงพยาบาลเยี่ยมญาติปิ๊กแบงตุ๊กตุ๊ก
เอาจับเถอะ
โทรหาไหม
นะ
นั่นนะมันจะค้ามากัน
สุดเตี้ย
ข้ามอย่างน่ะ
เอาไปซื้อที่ไว้ตั้งแต่เช้าละมีอยู่ครับ
ไปการมาตั้งอูดไหม
วันนี้มีหมูย่างเลย ผู้ส่ง
อันนี้มันได้ครับอ่ะ
ต่างเล่นนี่ตายมันก็
ตั้งเลิก
พอยังไงป่ะ
ขามันลวกกันครับ
เมียไล่นะถึงเวลา เมียไล่ไปอยู่โรงพยาบาลเมื่อไหร่
มาสุดก่อน
ถึงเวลา
ยัง
สุดก่อน
อ๋อยังนะ
เจิงมันถอยเจิง
เนี่ยอยู่ได้
แดงมรณะ
ตั้ง
ขามันคลายไว้เนาะ ถอยเนาะ
ฝั่งจนลอย ใจลอย
ได้ดี
ไปม้วนไป
ข้างนี่ตึงโดนเต็ม
ม้วนไป
ติ๊ก แล้วได้มีขาม
เดี๋ยวเขาไปนอกๆเล่าข่าวตอนหลัง
ม้วนไปม้วนไปดีๆเออนั่นแหละ
มัด กว่ามันถึงถอยคนเดียว วับวับ จะได้ขาหลังเลยหนอ มิติก็
มีซิดนอกเลยนะครับรู้สึก
ไปอ่านกินเขาแล้วเนี่ย ไม่ได้กินเนี่ย เสมอโยกมา500ใส่เสมอโยกมา
โอ้
ก็ว่ามันจะแค่หน้าเนาะ ครับ ครับ
นี่ไปโต๊ะกันเลย โอ้
กันตัวเลย
ไอ้ยังมา
ได้อย่างลงมาโดนหลอกกันนะ
เนี่ย
สองตัวเฮ้ย
เนี่ย
มาแดงมาแดง
กว่า
เจ็บเจ็บ
เสมอโยกกันเดียวนะ
เอากัน
มันดิ้นเลย กวางมันดิ้นเลย
เขาเล่นคำ
แจ๊
เล่นได้
ครับเอาเบี้ย
ตีตันตีตัน
ภาพมันพูดแล้วจะไงอ่ะ
ไงเอาไงเพื่อน เดี๋ยวเตะโต๊ะเลย
รวมแล้ว
ไป
รวมแล้ว
ลุดแล้ว ลุดแล้ว ลุดแล้ว
ยก นอนหลวมไปหลวมมา
กำลัง
ซอส มาเจ็บเจ็บอันนี้นี่เจ็บนะ
มันดิ้น
เนี่ย
ตอนนั้นมันดิ้น
นี่ชื่อ
ให้บ้านดูมาบึ้นครับ
นะครับ
โอมาบึ้นเนี่ย
ตอนนี้ฮะมาเนี่ยแล้ว
มาหน่อยนะ
เอาไปจะได้นะมั้ง
ผู้ว่าแล้วกินยากโอ้เป็นความดึก
ฮะ
ใช่เนี่ยนะเป็น
ว่าเลยไม่กว้างผมกว้างข่ายปุ้น ปั๊บ
เอาวัดไหนนี่ก้อนใส่แพะแม่เนาะ
ยกก็ยกออกเห็นไหม
แห้งอ่ะ
ยกอ่ะ
มันมีคอมันไม่ยกว่ะ
กว่าตึ้งกว่าชัก นี่เจ็บ รุดแล้วครับ
6 ขา 5 4 ขาอยู่ดีแล้ว เอาตัดต่างมา
ห้อนด้วย
ครับ
ขามก็ได้นี่ขามก็ไปแล้วนี่
อ๊อฟ
แย่ขาตีร้อยเหมือนกันเนาะ
เบาไว้เบาไว้ เบาตัวไว้ ตัวเหี้ยเออเนี่ยป่ะ
เออละ
เฮ้ยเบาเหียเบาเหีย
ถ้ามีอยู่ใครได้มาพี่เลย
เบาเบาร้อยเบา เบาร้อย
ต้องกระโดดกี่เปล่าอ่ะ
เบาร้อย
ต้องกระโดดกี่เปล่าอ่ะ
เบาร้อย เบาร้อย
ต้องกระโดดกี่เปล่าอ่ะ
ลุดลุดลุด
เออ
มีแฮนเอ้ยหมดตัวนะ
ยาวไปยาวเหงา
ดู
ของไอ้บอลนะ
โอ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เนี่ย
เจ็บบ่เจ็บ เจ็บ
ถอยออกถอยออก
ดิ้นเนาะ
ถอยออกถอยออก
บิดออก
ถอยบิดออก ถอยบิดออก
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ใครว่าเป็นเล่แปลงก้อนขึ้นบนพระกา เออเหรอรู้แล้วเหรอ
จุเขาดิ อย่าไปข้ามนะ จุเขาขึ้นมา
หลังจากตี้ไอ้แดงมรณะกับคู่ต่อสู้ก็ห้ำหั่นกันมาจน 40 กว่านาที ยังบ่มีตัวไหนแพ้ตัวไหนชนะเนาะ นัดนี้ก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของแดงมรณะละ เพราะว่าขาบ่ดี ขาบ่ดีตั้งแต่ก่อนลงสนามละ แล้วก็เฒ่า ถึงเวลาต้องปลดระวางแล้ว น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของไอ้แดงมรณะละเจ้า ผลของคู่ต่อสู้ครั้งนี้ก็คือเสมอเจ้า เก่งตึงกู้ ดีตึงกู้ อดตึงกู้